ผลสุดท้ายก็ได้เก็บไข่พี่น้อง ตั๊กแตนซื้อมาอยู่ในกรงนี่ขีดหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่เดือนหนึ่งกับ 7 มื้อครับ 7 มื้อได้เก็บไข่ส่ำนี้พี่น้อง ผู้ใดจะเลี้ยง ผมฮู้แล้วว่ามันเป็นจั่งใด เดือนหนึ่งกับ 7 มื้อมันสิออกไข่ เฮาเก็บจั่งซี้ครับ บาดนี้ผมเก็บได้มื้อนี้ไข่นั่นประมาณครึ่งกิโลพี่น้อง ครึ่งกิโลถ้าตีเป็นเงินก็ 5,000 พี่น้อง ผมซื้อมานี่โลละ 1,000 เนาะ ซื้อมาขีดหนึ่งครับ 1,000 บาดนี้ มันได้กำไรแล้วพี่น้อง ผมบ่ทันได้ขายมันก็ได้กำไรแล้ว อยู่ในนี่ 5 ขีดหรือครึ่งโลก็ 5,000 แล้วครับ มีกำไรแล้ว 4,000 โดยที่บ่ทันได้ขายพี่น้อง โดยที่บ่ทันได้ขายเด้ครับ มันก็พอเฮ็ดอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนกับหญ้า บัดนี้เก็บเอาไข่เขาเบิดแล้ว ดินก็เอาเข้าไปคือเก่าครับ ทำความสะอาดล้างแล้วก็เอาร่อนเอาดิน ออกจากขี้เขา ออกจากขี้เหงื่อขี้หยังนี่แหละ ร่อนเอาแต่ทรายบริสุทธิ์เข้าไปใส่อีกครับ เป็นรุ่นที่สองไปอีก รุ่นที่สองก็คิดว่าจะได้ส่ำเก่าอยู่ครับ เผลอๆ หลายกว่าเก่า เพราะว่าเขาฮ้องก็เริ่มไข่ มาย่องกันอยู่แต่เช้าพี่น้องเอ้ย เขาก็เมื่อย ผมก็เมื่อยคือกัน จั่งว่ามันนั่นบ่ได้ฟังเสียงผู้ใดแล้วครับ มันก็หิวคือกันพุ้นนะ นี่แหละครับ ต่อสู้กัน สงครามชีวิต สรุปแล้วก็สนุกดีคือกันครับ พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับ มัน เฮาบ่ทันได้ขายเป็นตัวเงิน แต่ว่าก็เห็นกำไรแล้ว แต่ว่าสำหรับผมเนาะพี่น้อง ผมผัดบ่แม่นคนขายเป็นน่ะนะ ถ้าพี่น้องบ่มาซื้อคือสิบ่ได้ขายดอก ก็เลยสิพากันเลี้ยงต่อไปอีกนี่ล่ะครับ ให้มันมีอยากมีกิน ถ้าผู้ใดสนใจก็จั่งว่ากันครับ มาเล่นนำกันก็จั่งมาสั่งเอาโลด อยากได้ขีดหนึ่งสองขีดก็สั่งเอาเองครับ มันจั่งบ่ได้คดได้โกงกัน เห็นกับตาโลด กินข้าวหาอันขั่วตั๊กแตนกินอิ่มๆ ก็จั่งสั่งเอาไข่ตั๊กแตนเมือ ก็สั่งมันก็ไปหาเฮ็ดเอาเองก็ได้ครับ มันยังบ่ได้ลงทุนหลาย ครับ ผมอยู่ปทุมราชวงศาครับ อำนาจเจริญ ถ้าผู้ใดอยู่เชียงใหม่ก็ขี่เครื่องบินมาก็ได้ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อใดก็บันทึกถ่ายทำแต่ตั๊กแตน จนหน้าสิเป็นตั๊กแตนมาแล้ว โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายกันส่ำนี้ สวัสดีครับ